กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้ที่ผมบอกนะฮะเราจะไลฟ์สดกันค่อนข้างถี่ จะบอกว่าถ้าผม เปิดช่องทั้งวันก็อาจจะไม่มีอาจจะนานเกินไปนะฮะโทรศัพท์อาจจะร้อนได้เราก็เลยแบ่งเป็นตอนๆนะครับสำหรับวันนี้นะมีสองคันอย่างที่ผมบอกนะครับคันแรกก็จบไปแล้วนะครับแต่วันนี้เป็นคันที่สองนะของของวันนะฮะสำหรับรถ Honda Civic เอฟ เค นะครับ เอฟ เค ก็คือตัว Hatchback ห้าประตูนี่เองแล้วก็สีคันนี้เป็นสีพิเศษด้วยสีเทาน่าเป็นสีเทาลัมโบนะครับหลังจากการเตรียมผิวเคลือบแก้วเสร็จแล้วนะครับเราก็จะออกมาตรวจงานก่อนที่เราจะไปอบกันในห้องอินฟราเรดคันข้างหน้าห้องตอนนี้นะครับถือว่าถือว่าโชคดีแล้วกันเนาะ แดดไม่มีนะฮะก็ จะได้ตรวจงานกันอย่างชัดเจนมากขึ้นนะสำหรับขั้นตอนนี้ขั้นตอนสำคัญนะกับการตรวจงานนะครับถ้าไม่มีแดดเนี่ยสำหรับรถ ก็จะเห็นเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเราจะเห็นน้ำยากันค่อนข้างชัดแต่ถ้ามีแดดก็จะทำให้เห็นว่าเออรถมีความเงางามเพียงใดเราจะเห็นถึงเม็ดเมทัลลิก ที่อยู่ภายในสีนะครับแต่ว่าตอนนี้เราไม่เห็นเม็ดเมทัลลิกเลยนะเราจะเห็นเป็นสีเทาอย่างนี้เลยซึ่ง ปกติสีนี้เวลาไม่ออกแดดเนี่ยในที่ร่มจะเห็นเป็นสีนี้เวลาออกแดดจะเห็นมีสีหนึ่งเรียกว่าสีเทาลัมโบนี่เองสำหรับคันนี้นะครับก็ เคลือบแก้วเสร็จแล้ว อีกไม่เกินหนึ่งนาทีเนี่ยเรากำลังจะเอาเข้าห้องอบอินฟราเรดกันณบัดนี้แล้วนะครับตอนนี้เราก็พามาตรวจงานกันรอบๆคันก่อนสำหรับการเคลือบน้ำยาเบอร์แรกนะฮะซึ่งเสร็จสิ้นไปได้ดีสวยงามเพราะว่าคันนี้รถใหม่มากนะครับสำหรับรถ Civic เอฟ เค คันนี้เพิ่งออก มาเมื่อวานพวงมาลัยดาวเรืองยังไม่ทันเฉียวเลยนะฮะก็มาถึงที่เราแล้วนะครับก็ขอขอขอบคุณท่านลูกค้ามากนะครับหลายๆคำถามนะที่ให้คำถามมาว่าเคลือบก่อนกับเคลือบหลังแตกต่างกันยังไงแตกต่างกันตอนทำนี่แหละครับทำไวทำช้าแตกต่างกันการขัดน้อยนะฮะสีของลูกค้าก็บางน้อยนะครับ ขั้นตอนในการทำเราก็จะใส่ไปกับตัวเคลือบได้ค่อนข้างเยอะมีเวลาตรวจงานกันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคันไหนที่ขัดนานคือใช้มาแล้วสักพักหนึ่งมีการขัดมีการเตรียมผิวที่ค่อนข้างนานแน่นอนฮะเวลาจะนานขึ้นไปเรื่อยๆเป็นระดับระดับเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สวยงามจับใจจริงๆมีตรงนี้เล็กน้อยนะฮะถ้ามองดีๆนะถ้าถ้าแบบแดดไม่มีจะเห็นเล็กน้อยนี่ตรงนี้จะมีนิดนึงเห็นไหม อ่าเห็นเป็นรอยน้ำยาตรงโซนนี้ใช่ใช่ตรงนี้เลยนี่ด้วยด้วยโอเคสำหรับคันนี้นะตรวจงานกันชัดเจนเลยโอเคเข้าห้องได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ตรวจงานกันเสร็จสิ้นแล้วนะครับเรากำลังจะเข้าไปอบในห้องอบอินฟราเรดเดี๋ยวเดี๋ยวดาวเรืองออกมาด้วยนะเดี๋ยวมันเฉานะครับ พอตอนอบอินฟราเรดเนี่ยกลิ่นดาวเรืองก็จะรุนแรงนิดนึงนะครับเราต้องเอาออกนะครับให้ลูกค้าด้วยสำหรับคันนี้จะบอกว่าเป็นรถที่ทำค่อนข้างไวนะครับมา สิบโมงตอนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะไม่เกินบ่ายสามนะครับรถลูกค้านะครับได้ เข้าห้องอบเรียบร้อยนะครับกำลังจะอยู่ในห้องอบกันณบัดนี้นะครับอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบนะฮะสำหรับรถที่ทำการเคลือบแก้วของร้านเราไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจไหนก็ตามนะครับต้องอยู่ในกระบวนการนี้ทุกคันนะครับเพราะน้ำยาของผมนะครับมีความหนาแน่นมีความ เหนียวแล้วกันมีความเหนียวของน้ำยาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นน้ำยาของเราจะแห้งค่อนข้างช้านะครับ จะเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมาอบในห้องอบอินฟราเรดอย่างนี้ทุกครั้งนะฮะสำหรับคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ รถออกมาเสร็จมาเคลือบแก้วเลยนะครับมีผลดีแน่นอนนะครับสำหรับใครที่หลายๆคนบอกว่าเคลือบแก้วก่อนเคลือบแก้วหลังเป็นยังไงนะครับเคลือบแก้วก่อนดีที่สุดอยู่แล้วนะครับหนึ่งนะฮะหลังจากนี้นะครับรถจะมีความแข็งกับขั้นตอนนี้นะครับขั้นตอนนี้ทำให้สีรถมีความแข็งแรงขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยหลังจากอบอินฟราเรดแล้วนะฮะสีรถจะมีความตึงผิวมากขึ้นนะครับโมเลกุลของน้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยจะทำให้สีรถเนี่ยยึดเกาะติดแน่นกันมากขึ้นสำหรับรถ Civic FK คันนี้นะฮะต้องขอบคุณ คุณริงนะฮะคุณริงนะครับที่ นำรถออกมาเคลือบเลยโดยไม่ลังเลนะครับเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นตัวอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับและการทำงานของเราอย่างที่เห็นนะฮะเพิ่งเข้าไปเราไม่ได้ละขั้นตอนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าคันนี้เตรียมงานง่ายมากนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆเดี๋ยวเรานะครับจะใส่อะไรไปเพิ่มเติมให้ได้อีกนะครับสำหรับรถที่เตรียมง่ายๆอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือ Fortuner ก็ตาม Fortuner ก็เตรียมงานง่ายนะสำหรับคันนี้ก็สวยงามอีกหนึ่งคันนะครับโอเคขั้นตอนการอบอินฟราเรดนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็โชคดีมากนะครับที่ประเทศเรา ประเทศเราเดี๋ยวมีแดดเดี๋ยวมีฝนนะครับโชคดีที่มีระบบอินฟราเรดนะครับทำให้ผมเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องอามากังวลเรื่องความชื้นนะครับที่จะมาแทรกตัวระหว่างที่รถมันเซ็ตตัวกับน้ำยานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับขอบคุณท่านลูกค้ามากๆนะครับขอบคุณคุณการนะครับที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณคุณรัชรภูมินะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับตอนนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนการเคลือบในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ใครผ่านไปผ่านมาก็จะเห็น ไม่แน่คัน Fortuner จะอยู่ข้างนอกนะครับคันนี้จะอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าคันไหนอยู่ข้างนอกดีกว่าโอเควันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ